สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญเก่าเหรียญสะสม เหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยขอพูดเหรียญ พูดถึงเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบกันบ้างนะคะเป็นเหรียญที่พี่จอยถืออยู่นี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควร เหรียญนี้มีหลายคนก็ อ่าโทรมาถามพี่จอยนะคะ ว่าพี่จอยรับซื้อไหมเป็นเหรียญที่ อ่าอาจจะเป็นปั๊มผิดพลาดหรือว่าเออเล็กคอย นะคะ ที่เขาถามมาว่าแบบนี้ รับซื้อไหม เหรียญแบบนี้นะคะ พี่จอยบอกแล้วว่าพี่จอยยังไม่รับซื้อ เพราะว่าเป็นเหรียญที่คิดว่าปกติทั่วไปนะคะ อาจจะมีที่ หลายคน ถามมานะคะ เพราะว่าวงขอบด้านในของเหรียญก็จะเหมือนกับห่างกันมากๆเลยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบถือว่าอ่า เหรียญแบบนี้ยังปกติธรรมดาอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเก็บสะสมก็ดีมากๆเลยนะคะ พี่จอยว่าเหรียญแบบนี้น่าสะสมมากๆเลยนะคะ ไม่แน่นะคะ อนาคตอาจจะมีราคาก็ได้นะคะ ก็ปัจจุบันก็หายากแล้วนะคะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ พี่จอยว่าเขาสวยนะคะ เขาสวยแปลกๆ เพราะว่า อ่าขอบวงในก็จะห่างกับขอบนอกเยอะเลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ไม่ได้มีทุกเหรียญนะคะ พี่จอยสังเกตบางเหรียญก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับด้านหัวของเหรียญนะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่า อ่าด้านล่างเขาจะมีขอบที่ ติด เล็กๆนะคะ ขอบจะไม่ใหญ่ตรงที่สระอูก็จะเล็กนิดเดียวนะคะ ขอบ แต่สำหรับขอบด้านบนก็จะหนานะคะ เพื่อนๆเป็นสองขอบแบบนี้เลย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆใครมีบ้างนะคะ แบบนี้พี่จอยว่าน่าสนใจน่าเก็บมากๆเลยนะคะ เหรียญที่พี่จอยถือ อยู่นี้นะคะ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาอย่างหนัก เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะคะ แต่พี่จอยสังเกตทุกเหรียญว่า เออเขาก็แปลกดีนะคะ แปลกดีเพราะว่าขอบด้านบนเขาจะหนาแล้วก็เหมือนกับสองขอบนะคะ ด้านล่างก็จะมี ขอบบางๆ ขอบบางๆ แล้วก็ จะห่างกับ ห่างจากขอบนอกนะคะสำหรับด้านก้อยนะคะสำหรับด้านก้อยก็เป็นพระ วัดอรุณราชวราราม แล้วก็ ขอบด้านล่าง ก็จะหนามากๆเลยห่างกันนะคะขอขออภัยนะคะห่างจากขอบด้านนอกมากเลยนะคะ แบบนี้เลย ก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยังไม่มีราคานะคะแบบนี้แต่ว่าพี่จอยแนะนำให้เพื่อนๆว่า น่าเก็บสะสมมากๆเลยถ้าใครพบเจอแบบนี้ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยงาม ถ้าหากว่าเป็นเหรียญของอ่า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทุกเหรียญนะคะมีค่าน่าสะสมมากๆเลยนะคะ สะสมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้าสะสมไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษา ในอนาคตนะคะ สะสมไว้เพื่อที่เราจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้การสะสมคือการออมนะคะเพื่อนๆจ๋า เก็บได้เก็บเลยนะคะพ่อหลวงรอเก้าของเรา ก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปขายให้มี มีราคาอะไรประมาณนี้นะคะเราเก็บไว้ให้ลูกหลานไว้ดูก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สวยสดงดงามเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านก้อยก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามแบบนี้เลยขอบคุณมากมายเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ